1 2 3แล้ว
เธออาจจะเคยเจอคนที่เขาเสียใจ ถ้าเธอกลัวที่เห็นความรักมันทำร้ายใคร นั่นไม่ใช่เรื่องของเราใคร จากกันไปเพราะวันเวลา เปลี่ยนใจไปเพียงแค่มีใครคนเข้ามา แต่ฉันไม่ใช่แบบเขา ไม่มีคำสัญญาให้เธอฉันว่าไม่สำคัญ แค่อยากบอกเธอนั้นให้รู้เอาไว้ ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครเราก็รักฝังใจ
ทำอาหารอยู่นะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ผาหัวนาคนะครับ อุทยานแห่งชาติภูแลนคา คืนนี้เรา มา กันดึกนะครับ มาดึกเหมือนเดิมนะก็ตอนนี้กี่โมงแล้วนะแม่ ประมาณ 4 ทุ่มแล้วเนาะเขามาถึงก็3 ทุ่ม ใช่ใช่ก็ตอนนี้ก็เลย ไม่มีอะไรกินก็มาต้มมาม่ากินก่อนนะครับ เกือบไม่ได้เข้าอุทยานนะ ก็ วันนี้ก็อากาศเย็นสบายดีนะครับ เดี๋ยวเราหาอะไรกินแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาดูวิวกัน มาดึกมาก รถติดมากครับ ตรงนี้เป็นช่วงเทศกาล เรียกว่าอะไร วันเฉลิมนะ ของในหลวง ร.10นะครับ โห รถติดมากๆเลย เมนู ของเราครับ มาม่าผัด มีผัก มีหมูเด้งนะฮะ ก็เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน แล้วก็ ค่อยไปอาบน้ำ อร่อยไหม เยี่ยมเลย
เกือบจะไม่ได้กิน
เกือบจะไม่ได้กิน เมื่อกี้ล้มมาที โอเค ครับ
ฉันไม่มีวันเป็นของใคร เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานไว้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ
ตอนนี้เรากำลังจะไปดูดาวกัน เที่ยงคืนหรือยัง โอเค ไปดูดาวกันลานชมดาว ตอนนี้เห็นแต่ดาวบนดินนะครับดาวบนฟ้าตอนนี้นี่ บอกเลยว่ามีแต่เมฆ พระจันทร์ยังหลบอยู่ในเมฆเลย เอาไงดี โอเคเราจะเปลี่ยนใจไหมเพราะว่ามันก็มืดแล้วแล้วก็เลาะหนาวด้วย อากาศเย็นมาก อาบน้ำนอนดีกว่า โอเค งั้นก็ไม่ไปดูดาวกันละ <laughs> งั้นเดี๋ยวไว้โอกาสรอพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งเพราะพรุ่งนี้ยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง กลับดีกว่า บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่เต็นท์เรา ประมาณ6 โมงเช้า ลานจอดรถ ท้องพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนู้นเนาะ ทิศตะวันออก
รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วและฉันคงไม่แคล้วต้องคิดถึงเธออย่างคนบ้า
ครอบครัวสิ ป้าฝันข้าวหวาน
นี่อากาศดีไหมคะวันนี้
อากาศดี
<laughs>
มีหมอกด้วย อ้าวละ
อร่อยไหมเจ๊
ป้านี่ไงนี่ไงนี่ไง มาขายออก
ทำอะไรไก่ทอด เช้านี้มีเมนูอะไรข้าวต้มไปแล้ว ไข่ทอดพะโล้วันนี้มื้อเช้าสุดๆอร่อยพะโล้นะครับ ไก่ทอดเนื้อนุ่มนะครับ
อันนี้ไก่ทอด แก๊สให้หมด เดี๋ยว อันนี้ให้ป๊าป๊าก่อน
นี่ ชุบพะโล้นะไก่พะโล้ สุดอร่อยนะครับ
แล้วลองชิมดูนะว่ากรอบไหม
เสียงก็รู้แล้ว นี่ไก่ทอดพะโล้ของเราได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องลองชิมดูก่อน ที่ชิมไปอร่อยมาก มิ้นจะสาธิตการชิมกินให้ดู
ใช่ไหมใช่ไหมมันน่าขนมไหม
อร่อยไหมมิ้น
ใช่ไหมมันขึ้นรถ
สุดยอดเลยนะ
มันเป็นที่เจ๊
ขึ้นไปเลยจ้าตรงนี้เป็นจุดชมวิวของดงสนนะครับจุดกลางเต็นท์ดงสนนะ
เหมือนกันว่าทำไมฉัน
บรรยากาศ
นั้นดูแปลกไป ใครจะไปรู้ว่าความรักมันจะเกิดขึ้นตอนไหน โอ้
หนูกลัวลูก
รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วและฉันคงไม่แคล้ว
บรรยากาศนะครับนี่ จุดชมวิว ลานกางเต็นท์ดงสนนะครับ
เธอคิดว่าจะไหวแต่สุดท้ายทนไม่ไหวแค่ที่พักที่รักเธอหมดใจให้ทำเช่นไร
อะไร หายไปแล้ว
รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วและฉันคงไม่แคล้วต้องคิดถึงเธออย่างคนบ้า
ตัวแสบ
จู่ๆใจก็พลามันละมาพูดเธอก็มันอยากจะคิดว่าจะไหวแต่สุดท้ายทนไม่ไหวแค่ที่พักที่รักเธอหมดใจให้ทำฉันรัก ท้อใจก็ไม่ทันแล้ว รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วและฉันคงไม่แคล้วต้องคิดถึงเธออย่างคนบ้า จู่ๆใจก็พลามันละมาพูดชื่อเธอก็มันอยากจะคิดว่าจะไหวแต่สุดท้ายทนไม่ไหวแค่ที่พักที่รักเธอหมดใจให้ทำฉันได้ โอ้ ท้อใจก็ไม่ทันแล้ว แรกๆแค่ที่ปรึกษาตอนที่ใจจะมีปัญหาแต่พอได้คุยกันทุกเวลาทำไมในใจฉันมีคำถามว่าทำไมเธอไม่มองทำไมเธอไม่ลองเปิดใจให้ฉันสักคน เคยคิดว่าไม่ง่ายได้ก็ที่เรานั้นเริ่มจะรักใครแต่พอเอาจริงยิ่งกว่านี้ยายก็ไปเชิญรักเธอไปทั้งใจเป็นอย่างเงี้ยได้ไงก็ไม่รู้ ท้อใจก็ไม่ทันแล้ว
เกิดเป็นความรักขึ้นได้ยังไงยังงงหัวใจตัวเองอยู่ เหมือนกันว่าทำไมฉัน นั้นดูแปลกไป ใครจะไปรู้ว่าความรักมันจะเกิดขึ้นตอนไหน
เป็นบรรยากาศค่ำคืนวันนี้เรามาประมาณ3 ทุ่ม จ้ะประมาณ3 ทุ่ม
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็อากาศ
ต้องคิดถึงเธอยังคนบ้า อยู่อยู่ใจก็เพลอมันละมาพูดชื่อเธอก็มันอยากเธอคิดว่าจะไหวแต่สุดท้ายทนไม่ไหวแค่ที่พักที่รักเธอหมดใจให้ทำเช่นไร